สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกับมาดามคำนวณคือเก่าเนาะค่ะเนาะในทางช่อง YouTube มาดามจะมาวางแนวทางของ ลาวพัฒนานะคะ แนวทางจะเป็นของเซียนหนุ่มเด้อพ่อแม่พี่น้องมาแบบด่วนๆเนาะค่ะ มาแบบด่วนๆเซอร์ไพรส์จริงๆเนาะค่ะ ตอนนี้ก็จะเป็นบ่าย2 โมงจะเกือบ2 โมงแล้วเนาะค่ะเนาะจะลงทันอยู่ดอกเนาะพ่อแม่พี่น้องเผื่อเอาไว้เป็นแนวทางเด้อค่ะเด้อ ชอบก็จัดนะคะ ขัดก็ผ่าน เพราะว่าเลขทุกตัวเอามาแค่เป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสูงๆเลขไม่มีใครรู้ว่าจะเข้าจะหลุดนะคะ เพราะว่าเซียนหนุ่มส่งมาให้แบบด่วนๆเนาะค่ะ มาดามก็เลยจะเอารีบลงให้ FC ได้ติดตามชมว่า สูตรตัดเนี่ยพ่อแม่พี่น้อง สูตรตัดคือรัฐบาลไทยเพิ่นเนาะ เพราะว่าของเซียนหนุ่มถ้ารัฐบาลไทยจะมีสูตรตัดเด้อค่ะ วันนี้เป็นของลาวพัฒนาเพิ่นก็เลยเอามาฝากมาตอน FC แฟนคลับทั้งช่องเนาะค่ะเนาะสำหรับคนทุนน้อยเผื่ออยากไปลาวพัฒนา เผื่อจะเข้าจะปังเนาะค่ะ เลขทุกตัวเอามาแค่เป็นแนวทางเด้อค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสูงๆเลขไม่มีใครรู้ว่าจะเข้าจะหลุดนะคะ นี่จะเป็นสูตรเต็มที่ลงคลิปให้แล้วเนาะค่ะเนาะ สูตรเต็มที่ลงคลิปให้แล้วเมื่อเช้าเนาะสรุปทั้งสองช่องนะคะ ของมาดามคำนวณ2แล้วก็มาดามคำนวณ Channel ลงคลิปให้แล้วเนาะค่ะ แต่จะมาเพิ่มเติมคือโค้งสุดท้ายจะเป็นสูตรตัดวันนี้ว่าจะผ่านไหม เซียนหนุ่มบอกว่ากับ ขอโทษขออภัยเด้อถ้าไม่ผ่านเนาะก็อยากลองว่าจะผ่านไหม แต่ถ้าเข้าถ้าปังก็ดีใจด้วยเนาะค่ะ แต่ถ้าไม่เข้าไม่ปังก็ต้องกราบขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยเด้อค่ะ เพราะว่าเซียนหนุ่มบอกว่า อยากลองฝีมือว่าสิผ่านบ่จะคือ จะเหมือนรัฐบาลไทยไหมเพิ่นว่าเนาะ เอาไว้พิจารณาพ่อแม่พี่น้องเผื่อจะเข้าจะปัง เดี๋ยวมาดามจะเขียนให้เนาะค่ะเนาะ มาดามจะเขียนให้เนาะค่ะ ว่าเพิ่นจะให้ตัวใดให้แบบใดเขียนจังใดเนาะค่ะเนาะ อ่ะ อันนี้จะเป็นสูตรเต็มเนาะค่ะ เห็นกันแล้วเนาะสูตรเต็มเราจะมาดูสูตรตัดกันเนาะค่ะเนาะ ไปพร้อมๆกันเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง ของเซียนหนุ่มให้มายังไงก็กราบขอบบุญขอบคุณเซียนหนุ่มเด้อค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะค่ะเนาะกราบขอบบุญขอบคุณเป็นอย่างสูงเด้อค่ะเด้อ แล้วก็กราบขอบบุญขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามชมทางช่องของมาดาม ไม่ว่าจะเป็น FC ใหม่ FC เก่าที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะค่ะเนาะ กราบขอบบุญขอบคุณเป็นอย่างสูงเด้อพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็คอมเมนต์ดีๆให้กำลังใจกับมาดามเนาะค่ะเนาะกราบขอบบุญขอบคุณ เพราะว่ารัฐบาลไทยถือว่าผ่านเนาะแล้วก็ลาวพัฒนาก็ถือว่าปังอยู่ก็โอเคอยู่เนาะค่ะใช้ได้อยู่แต่ว่าวันนี้ จะเป็นสูตรโค้งสุดท้ายสูตรตัด ว่าจะเข้าจะปังจะผ่านไหมเนาะ เอาไว้พิจารณาเด้อพ่อแม่พี่น้องเอาไว้เป็นแค่แนวทาง ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเลขทุกตัวเอามาแค่เป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสูงๆเนาะเลขไม่มีใครรู้ว่าจะเข้าจะหลุดเนาะค่ะเนาะ รูดตัวเดียวเน้นๆ3เด้อค่ะ ตัวรูดตัวเดียวเน้นๆ3นะคะ2ตัว3ตัวหางเดียวเด้อค่ะ3ตัวหางเดียว4 3 9นะคะ4 3 9 2ตัว ตัดตัวเน้นตัวเจาะจะเป็นตัวไหนรอติดตามชม3 2ตัวก็จะมี24เนาะวันนี้เนาะ แหน่จังสี่ล่ะพ่อแม่พี่น้องมาดามก็ได้ อันเขียนปรับกับพีดปรับโหลดแล้วเนาะ ตัววิ่งให้เด่นๆหน่อยสิตัวรูดเนาะค่ะ ตัวรูดให้เม็ดเดียว เอาคือไปขีดของเพิ่นบ่งามแท้พ่อแม่พี่น้อง มาขีดของเพิ่นบ่สวยเด้ตัวเน้นตัวเจาะหางเดียวพ่อแม่พี่น้องตัวเน้นเด้อค่ะนี่จะเป็น เน้นนะคะ ไม่เป็นการเสียเวลาพ่อแม่พี่น้อง ชอบก็จัดขัดก็ผ่าน เพราะเลขทุกตัวเอามาแค่เป็นแนวทางเตรียมตัวแคปหน้าจอเด้อค่ะ เตรียมตัวแคปหน้าจอยังไงก็กราบขอบบุญขอบคุณเซียนหนุ่มอีกครั้งหนึ่งนะคะที่ให้ ตัวเลขมาแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบบุญขอบคุณเป็นอย่างสูงนี่จะเป็นสูตรตัดนะคะ สูตรตัดให้มา รูด3ตัวเดียว เน้นๆเนาะค่ะเนาะ2ตัว3ตัวหางเดียว4 3 9ตัด2ตัวมี3หางนะคะเน้นสุดๆ39 49แล้วก็31จะเป็นตัวกันเนาะค่ะเนาะ49 31จะเป็นตัวกันเด้อค่ะเด้อ เอาไว้พิจารณาเด้อพ่อแม่พี่น้องแต่ว่าอย่าลืมสูตรเต็มน้ำเด้อค่ะ เดี๋ยวจะเหมือน FC ที่ผ่านมาเนาะ เอาแต่สูตรตัดบ่เอาสูตรเต็ม ไปตัดออกซ้ำพ่อแม่พี่น้องเพิ่นว่าเนาะ พอตัดแล้วออกเฉยเลยว่าซั่น เอาไว้พิจารณาว่าจะผ่านไหมเนาะค่ะครั้งแรกที่ทำให้สูตรตัด ของเซียนหนุ่มลาวพัฒนาเนาะค่ะเนาะ อย่าลืมว่าของเซียนหนุ่มเข้าไป06งวดที่ผ่านมา แต่งวดนี้ เขาตัดให้ หางเดียวเน้นๆเพื่อจะเป็นเหมือนกับรัฐบาลไทยถ้าใครยังไม่ได้ดูรัฐบาลไทยของเขาเข้าไปติดตามชมได้เนาะค่ะ ว่าเขาตัด แบบไหนยังไงเนาะค่ะเนาะเป็นลักษณะนี้แหละพ่อแม่พี่น้องแต่ว่าเฮาอย่าลืมสูตรเต็มนำในเด้อค่ะเด้อติดไว้ในเด้อค่ะเด้อบ่ติดไว้หน่อยก็ติดไว้หลายแน่เนาะพ่อแม่พี่น้อง เผื่อว่ามันหลุดเนาะ มันไม่มีอะไรที่แน่นอนเนาะค่ะเพิ่นก็ฝากมาบอกอยู่ว่า ไม่มีอะไรที่แน่นอนนะครับแต่ว่าให้มาเป็นแค่แนวทาง อยากพิสูจน์เหมือนกันว่า จะผ่านไหมจะเหมือนรัฐบาลไทยหรือเปล่าเอาชอบก็จัดแคปหน้าจอไว้ค่ะเผื่อจะเข้าจะปังเนาะยังไงก็กราบขอบบุญขอบคุณ เซียนหนุ่มอีกครั้งหนึ่งเด้อค่ะเด้อที่ให้ตัวเลขแนวทางแล้วก็กราบขอบบุญขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามชมทางช่องของมาดาม ไม่ว่าจะเป็น FC ใหม่ FC เก่าที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะค่ะเนาะกราบขอบบุญขอบคุณเป็นอย่างสูงเด้อค่ะเด้อ ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดีเด้อพ่อแม่พี่น้องถ้าใครเข้ามาเห็นคลิปนี้เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าสูตรตัดเพิ่งจะทำเป็นครั้งแรก ถ้าไม่ผ่านก็ต้องกราบขอโทษขออภัย ของเซียนหนุ่มถือว่าตัวรูดยังผ่านดีอยู่เนาะค่ะเนาะ ของเซียนหนุ่มตัวรูดถือว่ายังผ่านอยู่เด้อพ่อแม่พี่น้อง อย่างงวดนี้ก็เข้าไปทั้ง2และ1เนาะกอดคอกันมานะคะ แล้วงวดนี้ก็เข้าไปที่ตัวรูดนะคะ เพราะว่าเมื่อก่อนเข้า3ตัวตรงๆก็ผ่านมาแล้ว แล้วก็2ตัวตดก็3ตัวตดก็ผ่านมาแล้วเนาะค่ะเนาะ FC เก่ารู้กันเนาะค่ะ แต่ FC ใหม่จะเพิ่งเข้ามาอาจจะยังไม่รู้เนาะค่ะ อ่ะแคปอีกไหมพ่อแม่พี่น้อง เพื่อจะได้เอาไว้เป็นแนวทาง คลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดี เอาไว้เจอกันใหม่ลาวพัฒนานะคะ วันพุธนะคะ วันนี้เป็นวันจันทร์เนาะค่ะเนาะโชคดีมีไส้สู่ขู่สู่คนเด้อค่ะเด้อขอให้ได้ไปลาวพัฒนาเย็นนี้ สองทุ่มครึ่งนะคะกราบขอบบุญขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม สู่ขู่สู่คนเด้อค่ะเด้อคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ